สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำการตั้งค่าไมค์หูฟังนี่ครับไมค์หูฟัง gaming แบบนี้นะครับ มีหลายคนคอมเมนต์ในใต้คลิปผมมาบอกว่าพี่ช่วยสอนตั้งค่าไมค์หูฟังหน่อยนะครับผมนะผมเสียบไมค์หูฟังเข้าไปแล้ว ไม่เห็นไม่เจอนะครับใน Windows สิบเอ็ด นะครับ ไปคอมเมนต์ในคลิปที่ผมสอนตั้งค่าไมค์ใน Windows สิบ แล้วก็ Windows สิบเอ็ด นะนะ แต่ผมอยากจะบอกไว้เลยนะครับว่าคือคอมพิวเตอร์ทุกวันนี้ถ้าเสียบไมค์เข้าไปเนี่ยมันหาเจออัตโนมัติอยู่แล้วนะครับอาจจะบอกว่าหลายคนอาจจะบอกว่านะผมทำคลิปนี้ออกไปหลายคนอาจจะบอกว่าพี่ใช้หูฟังราคายี่ห้อดีมันก็หาเจอสิอะไรประมาณนี้แต่ไม่เลยนะครับผมนะตัวนี้ผมเคยรีวิวแล้วในช่อง MrMoo.review นะครับราคาสามร้อยกว่าบาทเองนะครับผมลงทุนซื้อมาเพื่อทำคลิปตั้งค่าไมค์ให้เลยนะครับ ก็คือผมจะบอกไว้ว่าการตั้งค่าไมค์มันไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมนะก็คือคอมพิวเตอร์หรือว่า ไมค์ไม่ว่าจะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์หรือว่าจะเป็นไมค์หูฟังสวมเข้าไปปุ๊บมันหาเจอเลยนะครับถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปนี้นะครับผมนะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปชมก่อนที่จะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับโอเคนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้า คอมพิวเตอร์นะครับผมอยู่ที่ Windows เลย ผมจะเอาไมค์คอนเดนเซอร์ แล้วก็ไมค์ตั้งโต๊ะนะครับแล้วก็ไมค์หูฟังมาพร้อมๆกันเลยนะครับทีนี้นะครับผมจะเอาให้ดูเลยนะครับว่ามันหาค้นเจอจริงหรือไม่นะครับ หลายคนอาจจะมาคลิกขวาหรือว่าไปหาที่ตั้งค่าไมค์ไม่เจอนะครับเนี่ยคลิกตรงนี้มันก็หาไม่เจอให้เรานะครับมาทำการคลิกมุมล่างซ้ายเลยนะครับผมที่เป็นรูปลำโพงเห็นไหมครับคลิกให้ตรง ลำโพงนะครับผมอ่าแล้วก็คลิกขวา นะครับแล้วก็ไปที่การตั้งค่าเสียงนะครับ นี่ครับการตั้งค่าเสียงนะทีนี้ก็เลื่อนขึ้นมานะครับมาที่ให้มาดูที่รูปไมค์เห็นไหมครับให้มาดูที่รูปไมค์นะครับ ก็มันไม่มีไมค์อะไรนะครับตอนนี้มันแค่เป็นไมค์ เนี่ยครับไมโครโฟนอะไรอะไรเนี่ยประมาณอ่านอ่านว่าประมาณนี้แหละนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวนะครับผมจะสวมไมค์หูฟังเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ เนี่ยผมไม่ได้ตั้งค่าไม่มี driver อะไรเลยนะ ปึ้งนะครับ นี่ครับไฟติดแล้วนะครับไฟติดแล้วดูที่หน้าจอนะครับ ดูที่หน้าจอมันจะเอาไมค์หลักให้เราเลยหมายความว่า สวมไมค์ตัวไหนเข้าไป คอมพิวเตอร์เราจะหาไมค์ให้เราเลย หาตัวที่ล่าสุดนึกภาพไหมครับสมมุติว่าผมเอาตัวเนี่ย ของหูฟังเนี่ยสวมเข้าไปก่อนนะครับสวมเข้าไปก่อนมันก็จะตรวจจับไมค์ของหูฟังซะก่อนนะครับโอเคนะครับมันก็จะขึ้นไมค์ ยู เอส บี นะครับ Audio Driver เห็นไหมครับ ผมให้ดูเลยนะครับผมไม่ได้ติดตั้ง driver อะไรต่างๆนะครับมันจะไม่มี driver อะไรเลยนะไม่ได้โหลดมาเลยไปดูที่ดาวน์โหลดก็ได้นะครับไปดูที่ดาวน์โหลดเลย อ่านี่ครับดาวน์โหลด นี่ครับไม่มี driver ไมค์นะครับไม่มี driver ไมค์มีแต่โปรแกรมบันทึกเสียงนะครับ โอเค ไปดูตั้งค่าต่อครับ ทีนี้นะครับผมจะเอาไมค์คอนเดนเซอร์ผมนะครับไมค์ตั้งโต๊ะสวมเข้าไปนะครับ สวมเข้าไปพร้อมกันเลยว่ามันจะเจอไหม นะครับ ปึ้ง นี่ครับมันก็จะเด้งขึ้นมาสองไมค์นะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาสองไมค์ทีนี้อยู่ที่เราแล้วนะครับหา หาชื่อไมค์นะครับตัวที่ผมสวมเข้าไปล่าสุดคือตัวนี้ก็คือ Razer Razer Seiren Mini นะครับชื่อไมค์อันนี้ก็จะเป็นไมค์หูฟัง ยู เอส บี Audio Driver นะครับก็คือเป็นไมค์ของหูฟังนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเลือกไมค์นะครับทีนี้ ไปดูที่ โปรแกรม OBS Studio แล้วกันนะครับ ปึ้ง ปึ้งขึ้นมานะครับโปรแกรม OBS Studio นะครับทีนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตไหมผมจับไมค์ไม่ไม่เจอนะ เสียงไม่ขึ้นเห็นไหมครับตรงเสียงเนี่ยเวลาผมพูดเห็นไหมมันขึ้นอยู่เพราะว่าผมพูดตรงไมค์ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะจับไมค์คอนเดนเซอร์นะ นี่ครับก็คือไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยเป็นตัวที่ถูกเลือกเข้ามาใน OBS นั่นหมายความว่า เราจะตั้งค่าแบบไหนล่ะสมมติว่าอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายแบบยังไม่เข้าใจอยู่ เอ่อตอนนี้ใช่ไหม สมมุติว่าไม่ไม่เป็นโน้ตบุ๊กแล้วกันสมมุติว่าเป็น เอ่อ พี ซี เครื่องใหญ่นะครับ มันก็จะจับตรวจจับหา driver หลักหมายความว่า ไมค์ที่อยู่ที่เมมบอร์ดของเรา เป็นอันดับแรกนะครับดังนั้นเราต้องมาเลือกไมค์ซะก่อนที่จะไปอัดโปรแกรมสตู OBS แล้วก็ไป add ไป add เพิ่มนะครับ ไมค์ นะครับ ปึ๊ดนะครับ แล้วก็นี่ครับมันจะขึ้นว่าไมค์ ยู เอส บี Audio Driver เราจำชื่อได้ไหมของหูฟังกดเลยตึ้งแล้วก็เพิ่มเข้าไป ปึ๊ดนะครับทีนี้ก็จะเห็นแล้วครับ
นี่ครับเห็นไหม
นี่ครับเห็นไหม เดี๋ยวผมต้องเอาถอดถอดเสียงออกก่อน
นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
โลเทสโลหนึ่งสองสามไหมครับ
เนี่ย ผมจับไมค์เห็นไหม อ่ามันก็จะเด้งดึงดึงดึงขึ้นเห็นไหมครับ
อ่ามันก็จะเด้งดึงดึงดึงขึ้นเห็นไหมครับ
อืมแบบนึงนะ นี่ครับ ข้างล่างที่ที่ผม add เข้าไปเห็นไหม เวลาผมจับไมค์เห็นไหม เนี่ย ตรงตรงเมาส์ผมชี้เห็นไหมครับ นี่ครับ จับไมค์มันก็จะเด้งเด้งเด้งนะครับ
โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับวิธีการตั้งค่าไมค์หูฟังนะครับมันไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะครับเดี๋ยวสวมเข้าไปใหม่สวมไมค์คอนเดนเซอร์ผมเข้าไปใหม่ ทึบนะครับเด้งขึ้นมาจะเลือก Razer ก็ได้นะครับก็ไม่มันไม่ได้ตั้งค่าอะไรให้มากมายเลยนะครับนอกจาก เเสียบเข้าไปแล้วมันค้นหาเจอถ้าไม่เจอเราก็ไป add เพิ่มได้นะครับไปหาไป add เพิ่มได้ใน OBS Studio เราได้นะครับเวลาเราเอาสตู OBS Studio ไลฟ์สดหรือว่า cast เกมหรือว่าอะไรต่างๆนะครับก็ไม่เจอมันก็จะมีชื่อไมค์อยู่นะ นะครับมันก็จะมีชื่อไมค์อุปกรณ์ทั้งหมดอะไรต่างๆอุปกรณ์เสียงทั้งหมดนะลองดูอ่ะนี่เห็นไหมครับอุปกรณ์เสียงทั้งหมด ให้เรามาดู นะครับเนี่ย ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเนี่ยอุปกรณ์ เสียงทั้งหมดข้างล่างเห็นไหมครับอุปกรณ์เสียงทั้งหมดคลิกเข้าไป นะครับก็จะเจอลำโพงแล้วก็จะเจอไมค์เนี่ยไมค์อันนี้เป็นไมค์บรรทัดแรกเนี่ยจะเป็นไมค์ของ เมนบอร์ดนะครับเป็นเมนบอร์ดของคอมพิวเตอร์อันที่สองจะเป็นไมค์ที่เราเสียบเข้าไปก่อน อันที่สามจะเป็นไมค์ Razer เนี่ยที่ผมเสียบเข้าไป ตามหลังตามหลังสุดนะครับผมนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไมค์ตัวนี้น่าจะเป็นของพวก audio อะไรนะครับที่เป็นอัดเสียงเข้ากับลำโพงมีไมค์ด้วยอะไรเนี่ย นะครับก็มีประมาณนี้นะครับโอเคนะทุกคนตอนนี้ก็มีประมาณนี้สำหรับวิธีการตั้งค่าไมค์ หูฟังนะครับซึ่งไม่ได้ตั้งค่าเลยก็คือแค่เราไปเลือก ไปเลือกไมค์ว่าเราจะเอาแบบไหนก็คือว่าเนี่ยไมค์ตัวที่ถูกสุดแล้วนะราคาสามร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ วิธีตั้งค่าก็มีประมาณนี้นะครับก็เราไปเลือกไมค์ที่เราที่ต้องการใช้ใน OBS ซะนะครับก็ไม่มีอะไรที่ตั้งค่านอกเหนือจากนี้แล้วแล้วก็ไปปรับเสียงเอาใน OBS ที่เรา stream ที่เรา ตั้งค่าแล้วกันนะครับโอเคถ้าท่านใดชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ